ป,ปีนี้นะคะจะเป็นการแสดงของพวกเราสามคนนะคะ <Camb ry S 1> กับเพลงชื่อดังของน้าปลีเขาสงพระมมให้กับลำลองของเราด้วยค่ะ Let's go Okay I'm dancer <laughs>

¡Hola! <tripe> <tripe>